สวัสดีค่ะ Healthy Bot พร้อมให้บริการแล้วค่ะ
Healthy Bot หุ่นยนต์อัจฉริยะกำลังจำลองสถานการณ์นำยาไปให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลสนาม บี ดี เอ็ม เอส สนามกีฬาทอทูปเตมี หุ่นยนต์ Healthy Bot เป็นนวัตกรรมที่ผลิตและพัฒนาด้วยฝีมือของคนไทย ใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยณโรงพยาบาลในเครือ บี ดี เอ็ม เอส โดยถูกนำมาใช้ในโรงพยาบาลสนาม บี ดี เอ็ม เอส สนามกีฬาทอทูปเตมีแห่งนี้ด้วย เพื่อใช้ลดการสัมผัสและลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ รวมทั้งเป็นสื่อกลางในการพูดคุยกับผู้ป่วยผ่าน telemedicine นับเป็นการจัดสรรบุคลากรด่านหน้าที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ หุ่นยนต์ Healthy Bot มี สาม รุ่นด้วยกัน สามารถส่งอาหารและยาได้ทุกตัว แต่มีคุณลักษณะที่แตกต่างกันเล็กน้อย คือ Healthy Bot ที หนึ่ง ทำหน้าที่ส่งยาให้ผู้ป่วยเป็นหลัก Healthy Bot ใช้ในการสื่อสารกับผู้ป่วย โดยติดเครื่องแท็บเล็ตบริเวณด้านหน้าของเครื่องหุ่นยนต์ ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่ถนัดในการใช้โทรศัพท์ หุ่นยนต์จะเดินเข้าไปสื่อสารกับผู้ป่วยได้ถึงข้างเตียง และ Healthy Box เป็นหุ่นยนต์ที่มีช่องเก็บของขนาดใหญ่ รองรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง หกสิบ กิโลกรัมต่อครั้ง สามารถส่งอาหารได้จำนวนมาก เมื่อหุ่นยนต์ทั้ง สาม แบบทำงานเสร็จ ก็จะกลับมาที่แท่นชาร์จ และถูกทำความสะอาดโดยหุ่นยนต์ตัวใหม่ล่าสุดที่ชื่อว่าสะอาดบอท ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่คิดค้นโดยทีม บี ดี เอ็ม เอส และนำมาใช้ณโรงพยาบาลสนามแห่งนี้เป็นที่แรก ทำหน้าที่ทำความสะอาดและฆ่าเชื้อให้กับหุ่นยนต์ Healthy Bot ด้วยรังสี ยู วี ซี แทนการเช็ดด้วยแอลกอฮอล์แบบเดิม ซึ่งเป็นการลดขั้นตอนในการทำงาน โดยสะอาดบอทสามารถฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้มั่นใจได้ว่าหุ่นยนต์ Healthy Bot ทุกตัวมีความสะอาดและปราศจากเชื้อโรค ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้แก่เจ้าหน้าที่ บุคลากรทางการแพทย์และผู้ป่วย หุ่นยนต์อัจฉริยะสัญชาติไทยถือเป็นผู้ช่วยสำคัญในการปฏิบัติภารกิจดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาลสนาม ซึ่งการทำงานของหุ่นยนต์ทั้งหมดจะถูกควบคุมโดยแพทย์และพยาบาลจากในห้องปฏิบัติการด้านนอก เพื่อตรวจและติดตามอาการผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด ผ่านจอออนไลน์แบบเรียลไทม์ ซึ่งจะช่วยให้การดูแลผู้ป่วยมีประสิทธิภาพสูงสุด